สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้เราอยู่ช่องฝึกเก็บประเทศไทยเนาะแต่ก่อนนะผมจะไปเล่นแบบที่มีชื่อว่าฟิตตี้บ้านนาเนาะแล้วก็มีรีวิวมาแล้วก็ไปรีวิวความลับด้วย อ่าแล้วผมนะครับตอนนี้ผมก็จะมาแบบว่า มาเล่นนะครับเป้าหมายคือเงินต้องต้องให้ถึงหนึ่งพันนะครับอ่าเวลาผมมาต้องไปซ้อมกับบอทก่อนนี่ผมก็เลยมาเต้นแบบว่านี่หน้าวงล้อเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ครับไปลง Shorts ด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็ ไปซ้อมกับบอทกันเลย เหี่ยวตรงเอ้ยไป วี เอส กับคนดีกว่าไปผมจะไป วี เอส กับคน นี่กับคนง่ายกว่า วี เอส กับคนง่ายกว่า เบสบอลนี่คือคนเล่นอย่างเยอะผม เอ้ยทีมนี้ทีมนี้เอออย่างนี้ดิมาเลยมาเลยโอ้โห ผมอยู่กับสเปนครับตอนนี้เล่นในคอมด้วย เขาเล่นในคอมด้วย จะบอกไงดีอะ ผมก็ไม่มีทางเลือกอะยังไงเราต้อง อยู่กับคู่กับประเทศสเปน คือจับดูไปมาเขาแพ้ผมแพ้มากเลย ตรงนี้กระดูกมา แล้วคนนี้สวยอะ อืมอันนี้ดาบอะไรดาบกาก อืมเดี๋ยวผมจะใช้ skill จะทำให้กูผิดหวัง มาเออตาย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  Begin to เต้นโชว์เต้นโชว์ and the to the star everybody เออวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นแบบว่าไม่กดชิปล็อกเลย โอ้ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ชิบหายชิบหายชิบหายเออมาดิ มาดิอ๋อเรายังไม่ตายอ๋อ รู้เพื่อนตายแล้ว มา <coughs> อย่าอย่าอย่า ส่งมาให้ตูอย่าส่งมาให้ตูอย่าส่งมาให้ตู ลุงตู อยู่ไหนมาดิเออตายไปดิตายไปดิตายไปดิ เอ้ยตายไปดิมาดิวะ มาดิ มาดิ โอ้ตายอ่ะ อ่อนแช่เฉยๆแหละครับ อ่อนได้เฉยๆ อ่อนได้เฉยๆอ่อนได้เฉยๆอย่ามาด่าผมก็พอผมอ่อนได้เฉยๆ โอ้น้องโอ้น้องโอ้น้อง เอาน้องเอาน้อง เอาหนอมาดิเอาหนอ เอออย่างนี้ดิเอออย่างนี้ดิอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ เก่งครับมีใครอยากห้าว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 อ้าวอ้าวเล่นกันอีกครับเล่นกันอีกตอนนี้หกร้อยเก้าสิบครับเงินผมเป้าหมายคือเงินถึงหนึ่งพันครับ เงินถึงหนึ่งพันให้ได้เป้าหมายนี้ ง่ายๆเงินถึงหนึ่งพันอ่ะง่ายๆมา โอ้โห เดี๋ยวดูไปดูมาก็เท่นะดูดิ ทำไมทุกคนนิ่งกันมากเลยอ่ะ ยกไปเลยตบมาตบตบตบ ตบมีใครอยากตบตบตบเอ้ยตาย ไม่เป็นไร ฟูคนเดียวไหวเนาะ เดี๋ยวทำให้ฉันผิดหวัง คนนี้มี skill อะไรเดี๋ยวรอบหน้าเราต้องใช้ skill แล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ชนะเว้ยชนะโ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 ว้ย เราโว้ยฮ่า มันจะไม่กดชิปล็อก โอ้ตาย เล่นกลางละ ออกออกเลยออกเลย <laughs> ออกเลย ออกเลยแกงแกงแกง แกงบอกว่าไม่มีใครแล้วแล้วบอกว่าคุณอยู่คนเดียว แต่ว่าอันนี้เรามากลับด่านเดิมดีกว่า อืม อืมอืม อืมมา มาดิมาดิเติมตามเดินตามบอลเดินตามบอล เฮ้ยเฮ้ยตามบอลตามบอลไปเรื่อยๆตามบอลไปเรื่อยๆไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ มาดิมาดิมาดิเออตายไปดิตายไปดิ ทำไมได้เงินน้อยอ่ะ เงินก็น้อย มาดิวะมาดิวะ ไม่อยากฆ่าคนอยากฆ่าคนนี่เออ เป้าหมายคือเจ็ดร้อยห้าสิบพอแล้วกัน เป้าหมายไม่ง่ายละเจ็ดร้อยห้าสิบพอ นะครับ เออเป้าหมายสั้นๆนะ มา หลังจากนั้นเราก็มาเต้นบนป้ายนี้เต้นบนป้ายนี้แล้วก็ คลิปนี้ครับผมจะไปลงช็อตด้วย อืมถ้าเต้นนี่ถ้าเต้น แม่กันจูโยละอ๋ออ๋อเลฟตูดิฟ้า Everybody was to do the อันนี้มันก็เต้นแบบนี้ค่ะไม่ไม่มีอะไรมากลีลาลีลาลีลงลีลาลีลงลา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 อะไรสักอย่าง ผมเต้นแบบมีดาบเนี่ย ผมบอกเลยดาบดาบเท่มากดาบโคตรเท่อะ อืมคนตายแต่ผมขอเต้นบนบิลบอร์ดแล้วกัน หน้าฟุม นี่เต้นเต้นวันนี้เต้นวันนี้เออเออเออจูโยแหละอ๋ออ๋อ โอ้มีคนชนะด้วยอืมโคตรตึงอะ โหวตนี่เลยโหวตนี่ เต้นล้อเต้นล้อไอ้จูโยอะไรเออเออมาแล้วจูดิโอเคเริ่มเต้นเริ่มเกมเลย วันนี้ดันฟโนแมนหิมะ โอ้โห Infected เจ้า อือหือ โคตรดูเดือด ผมยังไม่ได้ตีเลยเอ้ยได้ตีแล้วได้ตีแล้วได้ตีแล้ว เออมาดิเออโดนตาไปโดนตาไปดิโดนตาไปดิ โจ ไม่ โอเคตาย คนนั้นตายแล้ว ฮึบมาดิเอออย่าเอออย่าเอออย่าเออมา ดืนตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด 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 เอออย่างนี้ดิตายไปดิตายไปดิ เฮ้ย เอ้ยพลาดท่าอีกแล้วพลาดท่าเขาอ่ะ อ๋อคนเดิมด้วย โอ้ยยังไงก็ไม่สู้เขาครับ เออ เป้าหมายต้องรอด เฮ้ยเงินแปดร้อยแล้วนี่หว่าอีก แปดร้อยแปดร้อย แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบแล้วกัน เป้าหมายง่าย อืมคือจะบอกว่าคุณดาบนี้คนใช้เยอะมากเนี่ยคนนี้เขาก็ใช้อะ แต่ผมจะโดดเลย อืมเดี๋ยวผมจะโดดถ้าเกิดส่งมาหาผมเดี๋ยวผมโดดเลย ส่งมาด้วยโดดเลยเอิมเออ เอิมเออเอิมเออเออเออ อ่า โอเคแล้วหลังจากนี้ครับจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปลงช็อตด้วยนะครับคลิปนี้อ่ะเอาเลยครับจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าเป้าหมายสำเร็จนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบแปดร้อยเออแปดร้อยนะครับเกินมาก็ดีนะครับอ่ะวันนี้ครับจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ